ความเป็นจริงแล้วอ่ะ เขาไม่ค่อยอยากอยู่หรอก เมื่อไหร่ไปน่ะก็ดี อืม ดังนั้น ฆราวาสที่ท่านจบกิจกันน่ะ ท่านก็ ก็ไป ไม่อะไรอาวรณ์กับโลกใบนี้หรอกนะ ท่านเรียกว่าไม่รักในฐานะที่ควรรัก ไม่เกลียดในฐานะที่ควรเกลียด ไม่โกรธในฐานะที่ควรโกรธ ทุกคนเข้าใจคำนี้ใช่ไหม ไม่รักในฐานะแปลว่า ไม่ได้อะไรอาวรณ์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะเห็นความเป็นจริงว่าทุกคนก็เป็นดวงจิตนั่นแหละ เราจะโกรธเกลียดเขาทำไม ถูกไหมครับ เพราะว่าทุกคนก็แสวงหาทางออกเหมือนกัน เราจะดีกว่าเขาตรงไหน เราจะแย่กว่าเขาตรงไหน เราจะเหมอ จะเสมอกับเขาตรงไหน ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับทุกดวงจิตทำอะไรมา ใครทำดีมาเยอะเขาก็ได้ดี ใครทำชั่วมาเยอะเขาก็ได้ชั่ว แล้วมันเทียบกันได้ยังไงอะ ทุกคนเกิดเท่ากันเหรอ ไม่เกิดเท่ากันแน่นอน ถูกไหมครับ ดังนั้น บุญบาปสร้างมาไม่เท่ากัน ดังนั้นผลที่ได้ก็ไม่เท่ากัน ทำไมบางคนรวย ทำไมเราจน ต้องเปรียบเทียบเหรอ ทำไมเราโชคร้าย เอาก็คุณไม่เคยสร้างบุญสร้างทานของคุณมา คุณจะได้ได้ยังไง เหมือนเวลาให้บุญเนี่ย เขาให้ข้าวอย่างเงี้ย ข้าวบางคนให้ข้าวปลายหัก บางคนให้ข้าวที่กำลังออกรวง ที่กำลังตั้งท้องเป็นข้าวมธุปายาส กว่าจะทำข้าวนั้นได้ ยากไหมครับ ยากกับบางคนเอาข้าวดิบไปให้ กำลังใจต่างกันไหม ต่าง ข้าวเหมือนกันไหม เหมือนกัน ดังนั้นการสร้างบุญของเรามันยังไม่เท่ากันเลย เราสร้างเวลาเดียวกันไหม ก็ไม่ คนละการอีก ดังนั้นเมื่อการก็ต่าง กำลังใจก็ต่าง ผลของบุญก็ต่าง ดังนั้นสิ่งที่จะมาเกิดแบบนี้ ให้ผลเหมือนกัน ไม่เท่ากันแน่นอน ดังนั้นทุกคนเห็นไหม ขนาดฝาแฝดยังไม่เท่ากัน เพราะว่าสร้างบุญสร้างบาปไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจึงไม่เปรียบเทียบใครเลย ว่าใครดีกว่า ใครเสมอกัน หรือใครแย่กว่าเรา เพราะไม่มีใครที่จะเสมออะไรกันหรอก มันมีแต่แค่จิตดวงนั้นน่ะ เขาสร้างบุญสร้างบาปมามากน้อยแค่ไหน พอเราเข้าใจกฎวิบากกรรมเรื่องนี้ของทุกๆดวงจิต มันจึงทำให้เราเข้าใจว่า อ๋อ ทำไมดวงจิตดวงเนี้ย เขาโอ้หน้าตาก็ดี บ้านก็รวย ฐานะก็ดี การงานก็ดี ทุกอย่างดีหมดเลย เอาก็เขาสร้างบุญมา เราอิจฉาไหม ไม่ ดีใจด้วยเนาะ โอ้ย ดีจังเลย บางคนแบบ โห รูปร่างหน้าตาดี ผิวพรรณดี ไม่เป็นโรคเป็นภัยเลย โอ้ เธอคงสร้างศีลมาเยอะเนาะ โมทนาบุญด้วย บางคนมีปัญญาดีฉลาดหลักแหลมทุกอย่างเลย เขาสร้างวิปัสสนาญาณของเขามาเยอะ เราก็โมทนายินดี บางคนโหต้องเป็นขอทานอดอยากปากแห้ง อ่ะ เราก็อยากช่วย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเขาก็ทำบุญของเขามาเท่านั้น นี่คือผลของการที่เราเข้าใจจิตทุกดวงว่า มันเกิดการสร้างบุญและบาปมาไม่เท่ากันเลย